เอ่อสวัสดีครับ ชื่อ Reality X นะครับ เป็นตัวแทนจากทีม Reaction Esport ครับ เล่นตำแหน่ง Initiator Controller เอ่อ ตัวส่งของเป็นเป็กทุกอย่างเลยครับ รู้สึกดีใจเพราะว่ามัน เอ่อ ก็เกินที่หวังไว้ในตอนแรกอะครับ เอ่อ ปกติจะ ปกติทีมพวกผมจะซ้อมทุกวันเลยครับ แต่ว่านี่เพิ่งรวมทีมกันได้แค่ สอง วันก็เลยได้ซ้อมกันแค่ สอง วันครับ เอ่อ จุดเด่นของทีมพวกผมคงเป็น เอ่อ comp ที่ไม่เหมือนใครมั้งครับ เพราะว่า comp ที่พวกเราเลือกมาเป็น comp ที่คิดกันเองหมดเลยครับ ไม่ได้ก๊อปทีมไหนเลย ช่องทางการติดตามเป็นเพจ Facebook นะครับ เป็นเพจ Reaction Esport แล้วก็ ช่วงนี้ก็กำลังหาสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้มาทางเพจ Facebook เลยครับ ขอบคุณครับ